ตอนนี้ค่ะนอนอยู่ในห้องดีๆนะคะ มีหิ่งห้อยเข้ามาด้วย เฮ้ยเขาเข้ามาใน นี้ได้เหรอเนี่ย นี่เธอทำอะไรทำไมเข้ามาในห้องฉันนะ ฉันเข้ามาไม่รู้เรื่องเลยฉันบินมาตามไฟที่หน้าจอเธอ นี่เธอเป็นหิ่งห้อยนะเธอจะเข้ามาในนี้เดี๋ยวเธออาจจะไม่รอดนะฉันอาจจะต้องช่วยเธอ ออกไปข้างนอกนะ ฉันหาทางออกไม่เจอเลยยังไม่รู้ทางออกอยู่ตรงไหนฉันหลงเข้ามาฉันเห็นแสงไฟ โอ้เธอจะบินวนหาเอาทางฉันหาทางออกอยู่เลยเนี่ยโอ้หาไม่เจอเลยโอเคฉันจะช่วยเธอเอง อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในเนี่ย ฮะ อุ้ยหิ่งห้อยอุ้ยมันหล่นลงมาแล้ว อุ้ยนี่ไงหิ่งห้อยอ้าวเธอจะไปไหนนะฉันจะปล่อยเธอออกไปข้างนอกมาฉันจะปล่อยเธอออกไปข้างนอกมาหิ่งห้อยนะคะ โอ้ มองไม่เห็นละ เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกอ้าว บินไปไหนแล้ว บินไปที่เดิม มาฉันจะปล่อยเธอออกไปข้างนอกมา เร็วๆฉันไม่กล้าจับเธอแรง เธออย่าออกจากมือฉันแซ่ เอา ไปได้แล้วไป ไปแล้ว